สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Remie Telling และนี่คือลัคนาราศีกรกฎกับดวงชะตาชีวิตของคุณประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ค่ะ สำหรับการรับชมคลิปวิดีโอการพยากรณ์นะคะ คุณสามารถรับชมในแบบราศีได้เลยถ้าหากคุณไม่ทราบลัคนา แต่ถ้าหากคุณทราบลัคนา มีก็ขอให้คุณรับชมในแบบลัคนานะคะ เพื่อความแม่นยำที่มากกว่าค่ะ และนอกจากนี้นะคะ มีก็ยังมีบริการทำนายดวงชะตา แล้วก็มีบริการหาลัคนาราศีให้คุณด้วย หากคุณสนใจสามารถทักมาได้เลยค่ะ ที่ Facebook Fanpage Remie Telling สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม ในเดือนนี้นะคะ ดวงการเงินของคุณเนี่ยถือว่ามีความโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เพราะว่าดาวเขากำลังโคจรเข้าไปเป็นลาภะนะคะ โยกหลังกับลัคนาราศีเกิดของคุณ แล้วก็จะมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นอุจจาภิมุข และดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณในเดือนนี้ ก็จะย้ายมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณด้วย ซึ่งก็ได้มาตรฐานเป็นราชาโชค ตรีโกณไปถึงดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีเมษ ซึ่งก็น่าจะเป็นเดือนที่บอกได้เลยว่า คุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินอย่างแน่นอนค่ะ หรืองานใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ ก็จะนำมาซึ่งเรื่องที่ดี จะนำมาซึ่งโอกาสและลู่ทาง ทำให้คุณมีชื่อเสียงโด่งดัง หรือการเงินของคุณก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะดาวอาทิตย์มาจากเรือนการเงิน แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าลาภะค่ะ ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 นะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดนะคะ หรือว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายใจนัก รู้สึกไม่ค่อยดีนัก อาจจะเป็นด้วยเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อาจจะจับตาดูคุณในเรื่องของงาน หรืออาจจะมีการจับผิดอยู่บ้าง แต่การเงินของคุณก็จะขยับดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ อาชีพใดนะคะที่เป็นเกี่ยวกับการดีลงานเป็นตัวแทนหรือในหน้าหรือทำ Affiliate นะคะ เกี่ยวกับการติดต่องานใดๆก็ตาม หรือในเรื่องของออนไลน์ จะได้รับการตอบรับที่ดีค่ะ อันดับแรกนะคะ มี่ก็ต้องขอพูดถึงดาวพุธก่อนนะคะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยเขาได้โคจรถอยหลังกลับมาสู่ราศีมีน ในวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 พฤษภาคม ซึ่งดาวพุธนะคะก็จะเป็นตัวแทนของการเจรจาการสื่อสาร เมื่อเขาโคจรผิดปกติแบบนี้ ก็นับว่าคุณอาจจะต้องได้ไปเจอปัญหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาแล้วก็ contract การตกลงราคางานต่างๆ รายละเอียดการดีลงานต่างๆ คุณก็ต้องทำให้รอบคอบเข้าไว้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นก็อาจจะมีปัญหาได้ บางคนนะคะ คุณอาจจะนัดเพื่อนไว้แล้ว แต่เพื่อนก็มาเทคุณซะอย่างนั้นนะคะ หรือใครที่กำลังจะคิดเดินทางนะคะ ก็ขอให้ระวังบางทียกตัวอย่างนะคะ ถ้าหากคุณจะขึ้นเครื่องบิน ไฟล์ก็อาจจะ delay นะคะ หรือว่าคุณอาจจะถูก cancel flight ก็เป็นได้ หรือบางทีอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะคิดถึงเรื่องในอดีตที่ผ่านมา ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ คิดวนไปวนมาก็เป็นได้ค่ะ มีขอแนะนำนะคะ ถ้าหากคุณประคับประคองตัวเองให้ผ่านพ้นไปถึงวันที่ 6 พฤษภาคมไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณกำลังรอฟังข่าวอยู่ ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องการเงินที่คุณหวังเอาไว้ คุณก็จะได้รับการคลี่คลายมากขึ้นค่ะ และในวันที่ 4 พฤษภาคมนะคะ ดาวศุกร์เขาได้ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน ในด้านที่ดีก็คือ ชาวกรกฎจะได้มีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้รับลาภผลจากทางไกล จะมีโชคทางออนไลน์ หรือคุณอาจจะได้โชคจากใครสักคนหนึ่ง หรือสักทางหนึ่งนะคะ แต่ว่าคุณจะต้องเก็บไว้เป็นความลับค่ะและในส่วนที่ไม่ดีนะคะ ก็คือเมื่อดาวศุกร์เขามาโคจรเป็นวินาศแบบนี้ บางทีก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัว หรืออาจจะมีข้อพิพาทกับพี่น้อง ญาติผู้ใหญ่ในบ้านก็เป็นได้ค่ะ ชาวกรกฎหลายคนนะคะ อาจจะต้องห่างจากบ้าน หรือไม่ค่อยได้พบเจอกับคนในครอบครัวก็เป็นได้ค่ะ และในวันที่ 10 พฤษภาคม ดาวอังคารเขาย้ายเข้ามาทับกับลัคนาเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ ในข้อที่ดีก็แปลว่า ดวงการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎได้หลุดพ้นนะคะ ออกจากการเป็นวินาศแล้วค่ะ ดังนั้นปัญหาภาระหรือความผิดพลาดต่างๆ ที่คุณได้ประสบพบเจอมาในช่วงก่อนหน้านี้ก็จะคลายไปค่ะ หรือถ้าหากใครนะคะที่ก่อนหน้านี้คุณรู้สึกทุกข์ใจท้อแท้ไม่อยากไปทำงาน เบื่องาน เมื่อดาวการงานโคจรมาทับตัว ก็จะสามารถแปลได้ว่าจะเป็นจังหวะที่ดาวจะบังคับให้คุณจะต้องมีความขยันมากขึ้น ดังนั้นใครที่ตกงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานในช่วงนี้ค่ะ และแม้ว่าดาวอังคารที่มาอยู่ในราศีกรกฎจะมีมาตรฐานเป็นนิจก็จริง แต่ในเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎก็ยังมีดาวพฤหัส ดาวศุภเคราะห์คอยเกื้อหนุนปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ค่ะใครที่เป็นศัตรูคุณสุดท้ายแล้วนะคะ เขาจะยอมคุณไปเอง หรืออาจจะได้กลับมาเป็นมิตรกันด้วยซ้ำ หรืออย่างน้อยนะคะ ต่อให้เขาไม่มาเป็นมิตรกับคุณ เขาก็จะไม่สามารถทำอะไรคุณได้นั่นเองค่ะ ท่านใดนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เดือน 2 เดือนที่ผ่านมาทำอะไรก็ยาก ทำอะไรก็ติดขัด มีปัญหาในเรื่องของการงาน หน้าที่การงานของคุณไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ ค้าขายก็ไม่ค่อยดี ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ดวงการงานของคุณจะค่อยๆขยับดีขึ้น ใครที่ตกงานกำลังหางานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ในเร็วๆนี้ คนที่ทำธุรกิจหลังสงกรานต์ที่ผ่านมาอาจจะมีความซบเซาอยู่บ้าง แต่พอเดือนพฤษภาคมยอดการขายของคุณก็จะค่อยๆขยับดีขึ้นค่ะ ยิ่งดาวพุธนะคะ เมื่อเขากลับมาโคจรเดินหน้าได้ ก็แปลว่าเป็นช่วงที่คุณปากจะพารวย การพูดเจรจาอะไรต่างๆก็จะเหนียวซับค่ะ ซึ่งมี่ก็มองว่าคุณยังเป็นลัคนาราศีที่มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณลงมือทำนะคะ แล้ววันที่ 11 ถึงวันที่ 15 นะคะ การเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่มี่ก็ขอให้คุณพยายาม manage การเงินของคุณดีๆนะคะ ในช่วงนี้ ต้องขออธิบายก่อนว่าในช่วงก่อนวันที่ 15 พฤษภาคม ดาวอาทิตย์นะคะ เขายังโคจรเป็นมหาอุดร่วมกับดาวพฤหัสดาวคู่มิตรใหญ่ ซึ่งก็แปลว่าการเงินของคุณยังคงเข้มแข็งแล้วก็โดดเด่นและสมหวังในสิ่งที่รอคอยค่ะ และใครก็ตามที่อาจจะรู้สึกว่าในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมา ดวงยังไม่ค่อยดี ไม่ถูกรางวัลกับเขาสักที ก็แปลว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมต่อเนื่องไปจนถึงเดือนมิถุนายนนี้ล่ะค่ะ คุณจะเป็นลัคนาราศีที่จะมีโชคทางการเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ และหลังวันที่ 15 พฤษภาคม ดาวการเงินเขาจะย้ายไปกุมกับดาวมฤตยูในเรือนลาภะ แปลว่าชาวลัคนาราศีกรกฎหลายคน ก็มีโอกาสที่จะได้เงินแบบฟลุกๆ จะมีโชคแบบไม่คาดฝัน หรือมีโอกาสร่ำรวยแบบกระทันหันก็เป็นได้ค่ะ เพราะอย่างนี้นะคะ มี่ถึงบอกว่าการเงินของคุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ก็ขอให้คุณ manage เงินให้ดีๆด้วยนะคะ ช่วงนี้ ไม่ว่าคุณจะเอาไปลงทุนอะไร หรือส่วนไหนที่คุณจะเอาไปใช้หนี้ใช้สิน ก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนให้ดีๆค่ะ และในวันที่ 16 ถึงวันที่ 20 นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ อาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยกัน อาจจะเข้ามาแจกขนมจีบกัน เป็นเรื่องของความรักเข้ามานะคะ สำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจน หรือเคยคบกันมาก่อนนะคะ แต่ว่าเคยมีปัญหากันมาด้วย สถานะแบบ on on off off นะคะ เลิกกันไม่ขาด ต่อกันยังไม่ค่อยติด ก็มีโอกาสจะได้กลับมาคุยกันด้วยค่ะ วันที่ 19 พฤษภาคมนะคะ ดาวพระเกตุเขาย้ายมาหนุนส่งดวงชะตาของคุณในเรือนการเงินและได้เกณฑ์กับดาวอาทิตย์นะคะ ที่โคจรอยู่ในลาภะ ซึ่งก็แปลว่าดาวจะหนุนส่งคุณในเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะ ใครที่รู้สึกว่ามีปัญหานะคะ มีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ การเงินติดขัด ถือว่าคุณกำลังจะมีปาฏิหาริย์บางอย่างเข้ามา บางคนอาจจะได้คนในครอบครัวนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่ง ญาติพี่น้องนะคะ เข้ามาช่วยเหลือ support ให้เงินคุณให้สินทรัพย์กับคุณ แล้วก็ช่วยให้คุณสามารถก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ แต่ถ้าหากใครที่รู้สึกว่าดวงของคุณนั้นดีอยู่แล้ว รวยอยู่แล้ว ดาวพระเกตุในตำแหน่งนี้นะคะ ก็อาจจะหมายความได้อีกนัยหนึ่งว่า คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้นำเงินที่คุณมีอยู่นั้นไปช่วยเหลือแก่ผู้ที่ยากไร้ก็เป็นได้ค่ะ และในวันที่ 26 ถึงวันที่ 31 นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวคุณ คุณอาจจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรืออาจจะได้ออกเดินทางค่ะ ในวันที่ 30 พฤษภาคมนะคะ ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรมาทับกับลัคนาราศีเกิดของคุณ ใครที่รอในเรื่องของโชคลาภ รอโอกาส แล้วรู้สึกว่าทำไมมันยังไม่มาสักที ถือว่าในช่วงนี้นะคะ ดาวทั้งหลายจะโคจรเกื้อหนุนคุณ และเป็นใจให้กับคุณ ส่งผลให้คุณมีโชค มีลาภ ได้รับความโชคดี ความสำเร็จในหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎ ต้องบอกเลยว่าเดินดีแบบไม่ติดขัดเลย และโดดเด่นมากๆในช่วงก่อนวันที่ 15 พฤษภาคม ด้วยมาตรฐานความเป็นมหาอุดของดาวอาทิตย์นะคะ ทำให้คุณเป็นลัคนาราศีที่มีโอกาสจะได้จับเงินก้อนใหญ่ หลายคนก็มีโอกาสที่จะได้รับมรดก ได้รับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ และหลังจากวันที่ 15 พฤษภาคม ดาวอาทิตย์ได้ย้ายไปกุมกับดาวมฤตยู ได้เกณฑ์กับดาวพระเกตนะคะ ที่เข้ามากระตุ้นอยู่ในเรือนกดุมภะ แปลว่าชาวลัคนาราศีกรกฎคุณค่อนข้างที่จะมีเซนส์ในเรื่องของการเงินที่แม่นยำมากเลยนะคะ หลายคนนะคะจะมีโชคแบบฟลุกๆ จะได้เงินแบบไม่คาดฝัน และบางคนนะคะก็จะได้เงินจากทางไกล หรือได้เงินจากโลกออนไลน์ด้วย หรือถ้าหากมีโอกาสนะคะ ได้ไปขอพรตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ ก็ขอให้คุณลองเสี่ยงโชคดูได้นะ เพราะว่าไม่แน่นะคะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รางวัลใหญ่อยู่นะคะ ดาวการเงินของคุณถือว่าเดินดีมากๆเลยค่ะ ที่มี่เน้นบ่อยๆเนี่ยก็เพราะว่าเรื่องการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นมากทีเดียว และเรื่องงานนะคะสำหรับใครที่ทำงานอยู่ในองค์กรหรือราชการต่างๆ คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกด้วย งานที่มีการติดต่อกับต่างประเทศก็ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์นะคะ การงานดี การเงินดี แต่ในเรื่องของความรักต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่น่าพอใจมากสักเท่าไหร่ เพราะว่าดาวเสาร์ไปโคจรเป็นมรณะ ในเดือนนี้ดาวศุกร์ก็ยังโคจรเป็นวินาศอีก ซึ่งก็แปลว่าจะมีความเหินห่างกัน จะมีความเบื่อหน่ายต่อกันก็เป็นได้ ในคู่ที่มีความรักนะคะ ที่ความรักยังไม่ลงตัว หรือความรักของคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในสถานะที่อึดอัด ก็จะมีความรู้สึกแบบนี้ไปอีกสักพักใหญ่เลยนะคะ อาจจะมีการทะเลาะกัน มีเหตุให้ไม่เข้าใจกันก็เป็นได้ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของมือที่3เข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ของคุณก็เป็นได้ค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ดาวเจ้าเรือนความรักจริงๆก็คือดาวเสาร์ไปลอยอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้ ก็เป็นไปได้ว่าคนที่จะได้มาคุยกันก็น่าจะอยู่ห่างไกลกัน ถ้าไม่ได้อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็อาจจะอยู่กันคนละจังหวัดหรือคนละพื้นที่กัน แล้วมาคุยกันทางออนไลน์ก็เป็นได้ ในเดือนนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะรู้สึกท้อแท้ รู้สึกเหนื่อยหน่าย อยากจะเก็บตัวมากกว่าจะเปิดใจนะคะ และหลายๆคู่ที่อาจจะเพิ่งคบกัน คุยกันศึกษากันนะคะ มี่ก็ขอให้คุณระมัดระวังการถูกหลอกลวงไว้ การปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่าง มี่ก็ขอแนะนำว่าขอให้คุณรอให้ดาวศุกร์เขาได้ย้ายออกจากราศีมิถุนก่อนในช่วงสิ้นเดือนนะคะ หลังจากนั้นความรักของคุณก็จะค่อยๆกลับมาดีขึ้นค่ะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ และสิ่งที่ต้องเตือนให้ระมัดระวังกันนั่นก็คือ ดาวศุกร์เขาโคจรอยู่ในภพเสียนะคะ ซึ่งก็จะส่งผลให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎ คุณอาจจะรู้สึกโทรมๆหน่อยนะคะ คุณอาจจะเป็นภูมิแพ้ ภูมิคุ้มกันของคุณอาจจะต่ำลง คุณอาจจะแพ้ฝุ่น แพ้ลมต่างๆ อาจจะเกิดผดผื่นตามร่างกาย อาจจะมีตุ่มมีสิวขึ้น แบบนี้ก็เป็นได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นมากจริงๆ ในช่วงที่ดาวกำลังเดินดีแบบนี้มี่ก็ขอให้คุณตั้งใจลงมือลงแรงทำอย่างสุดความสามารถเลยนะคะ มี่เป็นกำลังใจให้คุณค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ มี่ฝากช่อง Remie Telling ด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มี่ด้วย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ.